ก็อะไรวะ รหัสก็ต่อต่อมามาหนึ่ง ทุนไอ ขายสองร้อยบาทครับ ซี เอฟ ได้เลยครับทุกคน
สามสิบวินาที
ครับไอ้ลูกนี้ก็เป็นแบบ ก็เอิ้นแตงโมเหรอ
ยี่สิบวินาที
ฮะ เยลลี่ตัวนี้ก็เป็นแตงโมแบบมีใส่นะครับ ก็ต้องแกะนะครับต้องแกะ
สิบ เก้าแปด
โอเค
เจ็ด หก ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง
หนึ่ง
เดี๋ยวต่อมา โอ้ยแกะยากปะ อ่านี่ครับได้แล้วครับนี่ครับลูกค้า ยืดนี่น่ากินครับ ต่อต่อมามาหนึ่งสองร้อยบาท เอฟเลยครับ
สามสิบวินาที สามสิบวินาที
เออไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนคนดิ อ๋อ
ยี่สิบวินาที ยี่สิบวินาที
เอามาแล้วเหรอ
สิบ เก้าแปดสิบเจ็ดเก้าแปดห้าเจ็ดสี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อันอันที่แกะทิ้งไปแล้วครับ แกะไหมไม่ต้องแกะเหรอ มันมันคือบวยอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้บวยบวยบลูเบอร์รี่นะครับ ลูกค้า ลิ้นรวนหมดแล้วอ่ะ <laughs> เออ อันอันนี้บวยนะครับ อ่ะบวยบวยบลูเบอร์รี่ ขายคู่ คู่กับไม่ใช่ <laughs> อย่าเลย อ่า ทำไมคอมเมนต์เยอะจังเลย คาไซใช่ไหมครับ คาไซ รหัสดอเด็กเก้าสิบสี่ครับลูกค้า ห้าสิบบาทครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย ไม่ใครก็
อันนี้หมดโซนนี้แล้วเหรอ โอ้แต่คนดูเยอะนะ กูเอากูสาเอาคนบ้าๆบอมาให้ดูเผื่อมึงจะออกออกอะไรไปมั่งก็ยัง อีควายมาเม้นน่ารักน่ารักอะไร น้องปาล์มละมุนมากละมุนที่อะไรอีปาล์มไม่เลิกจากระเบิดเถิดเทิงไม่ได้อัดมายายชงยายชาไม่ได้อัดมามาทำไมกับกู กี่โมงแล้วอ่ะ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวพอไลฟ์สดนี้จบไปก็มาดูดใต้ไลฟ์สดใหม่ ใครที่ F อะไรไม่ติดไม่ดูดมาดูดมาพอไลฟ์สดนี้จบไปใช่ป่ะมันจะเป็นวิดีโอค้างอยู่ใช่ป่ะว่าเป็นวิดีโอที่เคยเล่นใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บ ก็มามามา ซี เอฟ พิมพ์รหัสใต้ไลฟ์สดนี้ใหม่จะดูดอีกครั้งหนึ่ง bye bye จ้ะพรุ่งนี้โอนตังก่อนบ่ายสามจ้ะ เข้าใจปะ F ใต้โพสต์ แล้วเดี๋ยวพอมันดูด